โรงเรียนมัธยมของผมเป็นโรงเรียนชายล้วนที่มีความเก่าแก่ ตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานพุทธกรุงเทพมหานคร และเนื่องด้วยความเก่าแก่ ดังนั้นเรื่องเร้นลับจึงมีมากเป็นเงาตามตัว โดยว่ากันว่าเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยโดนถล่มอย่างหนักด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด โดยเป้าหมายของระเบิดคือสะพานพุทธ ในว่าทำลายเพื่อ ตัดเส้นทางลำเลียงครับ แต่ปรากฏว่า แม้จะทิ้งระเบิดมากสักเพียงใด ก็ไม่โดนสะพานพุทธเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านว่า เป็นเพราะบุญบารมีของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านได้ช่วยปกป้องสะพาน ปกป้องชาวไทยเอาไว้ ทีนี้ลูกระเบิดที่พลาดเป้าจากสะพาน มันก็ไม่ไปไหนครับ ตกแถวๆนั้นนั่นเอง ส่วนหนึ่งก็ตกในพื้นที่โรงเรียนของผมด้วย เห็นว่ามีคนเสียชีวิตมากมายทีเดียว และด้วยเหตุนี้เอง ทั้งความเก่าแก่รวมถึงประวัติที่เคยมีคนตาย ทำให้ในสมัยก่อนนั้น โรงเรียนของผมดูน่ากลัวยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด เพื่อนซี้ของผมมีพี่ชาย ซึ่งก็เคยเรียนอยู่โรงเรียนนี้เช่นกัน จะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ก็ได้ รุ่นพี่เคยเล่าว่า เมื่อครั้งสมัยเรียน เคยเล่นเตะบอลพลาสติกกับเพื่อนๆ ในเวลาหลังเลิกเรียน ก็ราวๆสัก5 โมงเย็น บรรยากาศไม่ได้มืดสักนิด เรียกว่ายังมีแสงแดดอยู่ด้วยซ้ำ แต่ขณะที่กำลังเตะบอลอย่างเมามัน ปรากฏมีผู้หญิงสวย ห่มสบาย เดินผ่ากลางวงฟุตบอล แล้วจู่ๆเธอคนนั้นก็พลันเลือนหายไปต่อหน้าต่อตานักเรียนนับสิบคน เล่นเอาเก็บของกลับบ้านกันแทบไม่ทัน เรื่องคุณพี่สาวห่มสบายนี้ มีคนเคยเจอกันเยอะครับ บางครั้งปรากฏกายอยู่บนชั้นสองของอาคารเรียนในเวลากลางวันแสกๆ นักเรียนที่อยู่ข้างล่างเงยหน้าขึ้นไปเจอถึงกับร้องโวยวายไม่เป็นภาษามนุษย์เลยทีเดียว โม้ไปเรื่องอื่นเสียเยอะ คราวนี้มาฟังเรื่องของผมดีกว่า ซึ่งเป็นประสบการณ์แรกครับ และตัวผมเองก็ไม่ได้เจอคุณพี่สาวห่มสบายหรอก แต่ได้เจออย่างอื่นที่น่ากลัวยิ่งกว่า ปีพุทธศักราช 2530 โปรดอย่านับอายุผม เพราะมันแสลงใจ ผมสามารถสอบเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาณโรงเรียนแห่งนี้ได้สำเร็จ และเนื่องจากความที่บ้านอยู่ไกล จึงทำให้ผมต้องตื่นนอนตั้งแต่เช้ามืด ไม่ใช่ว่าขยันหรอกครับ แค่เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหารถติด อันจะทำให้ไปโรงเรียนสายได้ ผมตื่นนอนตั้งแต่ตี 5นั่งรถเมล์ไปโรงเรียน กว่าจะถึงก็6 โมง โดยวันไหนที่ออกเร็วมากๆ ก็จะถึงโรงเรียนเป็นคนแรกเลยทีเดียว โดยสมัยก่อนผมมักภูมิใจกับการมาเช้าอยู่เหมือนกัน ทว่าเพราะเหตุการณ์ต่อจากนี้ ผมจึงเข้าใจแล้วว่าการไปเป็นคนแรกนั้นก็อาจทำให้เจอสิ่งที่ไม่คาดฝันได้ วันที่ผมไม่อาจลืมจากความทรงจำ เช้าวันนั้นผมได้ไปถึงโรงเรียนเป็นคนแรก นาฬิกาที่ข้อมือบ่งบอกเวลา ตี 5:50 น.ท้องฟ้ายามอรุณรุ่งยังเป็นสีเทาจางๆ ไฟถนนด้านนอกยังคงเปิดอยู่ ผมก้าวเข้าไปในโรงเรียนด้วยความภาคภูมิใจตามประสาเด็ก พิจารณาโดยรอบ ก็ไม่พบว่ามีนักเรียนคนไหนมาถึงก่อน ผมจึงก้าวไปยังตึก5 ชั้น อันเป็นตึกที่จะต้องเรียนวิชาแรก ห้องที่ต้องขึ้นไปเรียนนั้นอยู่ชั้น2ของตึก ผมก้าวเดินขึ้นโดยไม่คิดหวาดกลัวสิ่งใด ก็นี่มันโรงเรียนนี่ ใครจะมาทำร้ายเรา เมื่อถึงชั้น2ห้องแรกเป็นห้องพักครู ผมมองผ่านๆ ไม่เห็นมีใครมา แสดงว่าผมมาเช้ากว่าคุณครูเสียอีก นั่นก็เป็นความภูมิใจแบบเด็กๆ ห้องเรียนวิชาแรกอยู่ห่างออกไปเป็นห้องที่4ผมก้าวเดินผ่านห้องแรก ไม่มีใครมา ผมยังเป็นคนที่มาคนแรก ทว่าเมื่อเดินผ่านห้องที่2มองเข้าไปทีแรกถึงกับสะดุ้ง นั่นเพราะที่หน้าต่างมีเงาคน แต่เมื่อพิจารณาดีๆก็โล่งใจ เพราะเป็นเพียงเงาของรูปปั้นในตึกเรียนวิทยาลัยศิลปะที่ตึกอยู่ชิดติดกัน ผมยังคงมาเป็นคนแรก เมื่อเดินผ่านห้องที่3ก็ยังไม่เจอใครที่มาโรงเรียนเช้ากว่า ทุกอย่างยังคงเงียบสนิท เงียบจนผิดสังเกต และเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในตอนนั้น เมื่อเบื้องหน้าอีกเพียงไม่กี่เมตรจะถึงห้องเรียนจุดหมาย ชาวรัก เสียงเรียกยานคางดังมาจากทิศทางด้านเบื้องหลัง ทั้งที่เพิ่งเดินผ่านมาเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว ผมแน่ใจว่าไม่มีใครอย่างแน่นอน และเสียงเรียกมาจากไหน ผมจึงตัดสินใจเดินกลับไปดู ซึ่งเมื่อมาวิเคราะห์ย้อนหลังจริงๆแล้ว การที่เดินย้อนกลับไปนั้นอาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ทว่าเวลานั้นผมอยากรู้จริงๆ อยากรู้ว่าเสียงเรียกจากห้องที่3ห้องที่ผมเดินผ่านมาหยกๆ ผมมั่นใจว่าไม่มีใครอย่างแน่นอน หรือว่าเขาคนนั้นแอบอยู่ และผมก็ได้เห็นสภาพภายในห้อง ห้องที่เมื่อครู่ไม่มีใครสักคน บัดนี้มีนักเรียนอยู่เต็มห้อง ทุกคนกำลังนั่งก้มหน้านิ่ง อะไรกัน เด็กนักเรียนมากมายขนาดนี้มาจากไหน ช่วงเวลาไม่กี่วินาที ใครจะเข้ามานั่งได้มากมายถึงขนาดนี้ และก่อนที่ผมจะได้ตัดสินใจอย่างไร เด็กทั้งหมดค่อยๆเงยหน้าขึ้น คุณพระ เด็กนักเรียนทุกคนอยู่ในสภาพไม่เกรียม เสื้อผ้าขาดวิ่น อีกทั้งดำเป็นเถ้าถ่าน ที่สำคัญทุกคนกำลังแสยะยิ้มให้ผม ยิ้มเหล่านั้นกว้างจนเห็นฟัน ฟันที่ดำสนิท ไวยิ่งกว่าความคิด ผมรีบพาร่างตัวเองลงมาอยู่ที่ข้างล่างทันที นั่งรอเพื่อนๆ รวมถึงรอให้แดดออกจนสว่าง จากนั้นจึงขึ้นไปยังห้องเรียน ซึ่งดูแล้วก็เป็นปกติดี ไม่มีวี่แววของเหล่านักเรียนฟันดำ นับจากวันนั้น หากวันใดที่ผมมาเช้า ผมจะใช้วิธีนั่งเล่นอยู่ข้างล่าง จนมีคนขึ้นไปบนตึกเยอะๆ หรือไม่ก็รอจนแสงแดดสว่างจ้าแล้ว ผมจึงค่อยขึ้นไปบนชั้นเรียน และนับแต่วันนั้นมา ผมก็ไม่ได้เจอเด็กนักเรียนฟันดำอีกเลย